ผู้หญิงในราศีใดที่ยิ่งแก่ก็ยิ่งรวย ยิ่งอายุมากก็ยิ่งสบาย ราศีที่จะพูดต่อไปนี้ ขอให้รู้เลยว่าท่านจะแก่ไปแล้วไม่ลำบากอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงนี้มีดาวย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหู ต้องบอกว่าหลายท่านมีความกังวลใจรวมถึงรู้สึกชีวิตที่ผ่านมานั้น มันติดขัดมันเดือดร้อน ไม่ต้องเป็นกังวลไปค่ะ ถ้าคุณอยู่ในราศีที่จะเอ่ยต่อไปนี้ มีด้วยกัน ห้า ราศีที่คุณจะยิ่งแก่ยิ่งรวย ก็คือ หนึ่ง ชาวราศีธนู สอง ชาวราศีกุม สาม ชาวราศีมังกร สี่ ชาวราศีสิงห์ และ ห้า ชาวราศีเมษ ต้องบอกว่าคนที่เกิดใน ห้า ราศีนี้โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงจะยิ่งแก่ยิ่งรวย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนเด็กเนี่ยก็มักจะลำบาก หรือว่าเจอเรื่องเศร้าหลายต่อหลายครั้ง มีเรื่องต้องพลัดพรากหรือบางคนรวยแต่ก็ต้องเก็บความรวยเอาไว้ ไม่นานถูกโกงบ้างผิดพลาดในชีวิตบ้าง บางคนก็เลิกลา หย่าร้าง บางคนก็ได้สามีปากจัด บางคนก็ได้สามีแบบไม่เคย take care บางคนก็ได้สามีที่ไม่เป็นผู้นำ แต่ว่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งดี โดยเฉพาะบางคนที่เป็นหนี้บอกให้รู้เลยว่า ถ้าคุณอยู่ในห้าราศีนี้เป็นผู้หญิงแก่ไปไม่ลำบาก แก่ไปคุณจะปลดหนี้ได้ แก่ไปคุณจะมีคนเลี้ยงดู คุณจะมีสังคมในตอนอายุมาก มีคนเลี้ยงดู มีเพื่อนฝูง มีสังคมตรงเนี้ย คุณไม่ต้องกังวลเลย และที่สำคัญ ยิ่งแก่คุณยิ่งมีโชคลาภ เทวดาให้โชคบุญเก่าหนุนนำ ทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ห้าราศีนี้เมื่อแก่มีโอกาสจะได้เงินก้อน ได้ค่านายหน้า แล้วก็จะได้เงินเกี่ยวกับที่ดิน หรือเป็นนายหน้าตัวแทนบางอย่าง อาจจะเจอสายเปย์ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการงานต้องบอกว่ายิ่งแก่เงินจะดี มี มีโอกาสได้รับจังหวะโอกาสดีๆ อาจจะมีเงินฟุกๆขึ้นมาปลดหนี้ แต่ระวังนะคะของห้าราศีระวังเจ็บป่วยเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ลื่นล้มกระดูกแข้งขาหัก เพราะฉะนั้นเวลาเดินต้องมีสติให้มากค่ะ